สวัสดีค่ะครีมนะคะ วันนี้นะคะครีมก็จะมาพูดถึงตัวนี้เลยค่ะคอลลาเจนนะคะ Zinc Plus C นะคะ ตัวที่ครีมรีวิวไปในทุกๆคลิปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครีมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณสมบัติเนี่ยก็คือเข้าไปช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ ของเราที่ขาดคอลลาเจนหรือว่าหน้าเราโทรมๆเพราะว่าเรานอนดึกหรือว่าทำงานหนักอะไรอย่างนี้น้องก็สามารถช่วยได้นะคะ ที่สำคัญทำให้ผิวใสขึ้น ส่วนใครนะคะที่สงสัยว่าต้องทานกี่กระปุกคะถึงจะเห็นผล อันนี้นะคะผลลัพธ์ก็คือขึ้นกับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยเนาะ บางคนก็อาจจะมีผิวขาวเหลืองหรือว่าบางคนอาจจะมีผิวสองสี ก็ระยะเวลาการทานก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้คิงก็แนะนำเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอาหารเสริมอยู่ คิงแนะนำเป็นคอลลาเจน Zinc Plus C เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชวนสาวๆทานคอลลาเจนเหมือนเดิมนะคะ คอลลาซิงค์ พลัสซีกระปุกนี้เลยนะคะ มีส่วนผสมของคอลลาเจน จากญี่ปุ่นนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์จากญี่ปุ่น วิตามินซี แล้วก็ zinc นะคะ รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ร่างกายขาดคอลลาเจน ผิวจะขาดน้ำ แห้งเหี่ยวนะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รวมไปถึงไขข้อต่างๆ ก็จะเสื่อมลงด้วย แนะนำให้ทานคอลลาเจนเป็นประจำนะคะ คอลลาเจนที่มีส่วนผสมของวิตามินซีจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ การทำงานคอลลาเจนก็จะ ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ ชงเสร็จแล้วทิ้งไว้สักครู่นะคะ ค่อยๆละลายแล้วนะคะ ทานง่ายไม่คาวนะคะ สำหรับใครที่ห่วงเรื่องของหุ่นนะคะ แนะนำให้ทานกับน้ำเปล่านะคะ อย่าทานกับน้ำผลไม้นะ อาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ คอลลาเจนของเราเป็นคอลลาเจนแท้ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ละลายแล้ว นะคะ เห็นไหม เริ่มละลายเข้ากันแล้วนะคะ เคล็ดลับในการทานไม่ให้คาวนะคะ ชงเสร็จแล้วทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เขาละลายเซตไปกับเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่อยทานเนาะ มีโปรโมชั่นอยู่นะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ